อุ้ยวันกิกิด้วยใครเล่นป๊อปปี้วะน่ะมันเล่นป๊อปปี้จริงนะนั่น
งั้นเราเล่นบล็อกเทนก็ได้มีคนเล่นปั๊ปปี้
เล่นกุ้งอะไรก่อนกิกิก็ได้ไม่ได้เล่นกิกินานละพรหรือยังพรพรพร
ไปหนึ่ง
ใครมีปัญหาเดินไปหาเอมี่รอดแน่ก็จริงโอ้ย
ไปให้มา
stamina น้อยมันก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยนั่นมันไม่อย่า เราเป็นกิกิก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเสก med kit ได้ทุกตานะเว้ย
ผู้หญิงอย่างฉันแต่เราผู้ชายในของและผลดาดูลาน
ดาดาดูรันแต่มันมีคนซื้อของนะ
โอ้ไม่ ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยครูบาช่วยหมูเด้งด้วยหมูเด้งจะโดนรถชนแล้วโอ้ยเงียน
ใครใครปลูกลัสโซดัสโซวะ
ช่วยด้วยเกือบตุย
มันโดนขังนะนั่น
เบลอย่าทำอย่างนี้สิเบล
พี่ทอมช่วยหมูเด้งด้วย
หมายความว่าไงวะมันต้องมีเครื่องอีกเครื่องอยู่แถวนี้สิฉันเอามุมนี้แน่ใช่จริงด้วยนายเรามี
เราโซ่
jumper cable เราขอหน่อย เราทัดมัน buff เราพอดีด้วยนะ
ใครจะรับ น้อยอาจจะบับเบล
ทัดมัน buff เหมือนรู้อนาคต
ทีนี้
นั่นฟองสบู่ผีเป็นแทงซะแล้วทำไมมันถึงมีแต่เพิ่มเวลาลิฟต์วะ
เก็บโลกสเปาจะได้
สเปากี่โมงเดี๋ยวมันไม่มีสเปาในทีมอะไรกันรวยรวยบ้านแกสิ
รวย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 
ทัดแบนเดด
ว้ายกิกิ ฉันเกือบโดนขโมยของ <laughs> อุ้ยเบลวันนี้นายเป็นคนดีฉันเหลือจะเชื่อ
ว่าไม่เคยเห็น
กิกิเดินตามนายไปเบลระวังนะ ว้าย ว้าย อะไรอะเมื่อกี้เดี๋ยวตูมสเตล ว้ายเดี๋ยว นายโดนขโมย bandage
ว่ามันเป็นอะไรขนาดนี้อ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ขอบคุณสำหรับ stopwatch ฉันอยากได้นาฬิกาหยุดเวลาสวารูโดไปทำไม ไม
เออ่ เออ ไม่ไม่เชีย
ใครโดนกัดวะนั่นน่ะ
ช่วยด้วย stamina หมดครูบาช่วยเชลลี่ด้วย
ไม่เป็นไรมีไบนี่รออยู่ทัดเหมือนเราจะขาดลัสโซดัสโซแล้วใครจะช่วยลัสโซดัสโซตัวนั้นไปเลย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 
ครูบา
ทำไมวันนี้พวกเราสามัคคีล่ะปกติพวกเราจะฆ่ากันตาย
โน้แบนเดล
ใครโดนกัดวะน่ะเดี๋ยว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 ทำไมมันทำไมมันกรอบกันละนาวเลย
ครบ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 
เจ้าไปอีกเครื่องอยู่ไหนอยากรู้ต้องเดินไปแล้วมันไม่มีใครเดินไปหรือไงไอ้พวกนี้โอ้ยนี่ไงโคปั่นอยู่เดี๋ยวเราช่วยปั่นโคเห็นไหมโคไวมากปลอมไหม
ห้าบาท มันมีคนออก
<laughs> อุ้ยฉันได้สวารูโดมาว้ายโดนแย่งเครื่อง
พัดวันนี้พวกเราเอากี่ห้องดี
หนึ่งร้อยห้องเก้าสิบเก้าพอโอ้ย
เหลือหนึ่งไว้ทำไมอะงง
เราอยู่แก๊งนี้ไม่ได้เราเพอเจอเกินเหลือไว้ทัดถาม
พัด
<laughs> ว้ายเดี๋ยวอะไรเนี่ย ทำไมฉันโดนกัดฟรีสเปาปะสเปาจริงด้วย
กระเป๋าน่ากลัวมากเลยอุ้ยเจอลูกอมสเตลฆ่าเพื่อน
นายจะมีลูกอม stealth ไปทำไมในเมื่อนายมีไบนี่ในทีมโอ้ยฉันได้
ทั้งสองฝ่าย
stopwatch สวารูโด
ระวังนะมีรถเจอตรงนี้ห้ามกดห้ามเก็บห้ามตีห้ามตายอย่ากด ไม่ฉันได้ยินเสียงเออแล้วสเลตตาย
<laughs> อะไรอ่ะ
กรอบ
ชิป
กรอบมากตูนกรอบกรอบ
ดับเบิล จริงๆแล้วตูนมาทำทำมาจากผลไม้เคลือบน้ำตาลไงล่ะ
ถังหูลู
ใครมันเก็บล็อตเจอร์วะ
อันนั้นแคป
นั่นมันโดนตีต่อหน้าฉัน
แคปซูลเคลือบน้ำตาลแบบกรอบ
น่าจะเป็นน้ำตาเออไม่น่าใช่น้ำตาลน่าจะเป็นน้ำตา
ร้องไห้
ผลไม้ ผลไม้เคลือบน้ำตา
โอ้ my god น้ำตา
ๆแล้วมันโดนผีด้วยนั้นอ่ะ
อุ๊ยมันโดนไล่โดนไล่
เกือบโดน ไหนบอกเราจะไม่ฆ่ากันเองไงวันนี้
แต่เราตาย
โอ้ยนี่ไงลดโอกาสไฟไฟดับเอ้ยลดโอกาสไฟไฟปิดเห็นไหมพวกนายไม่ศรัทธาไงเฮ้ย
สู้นะ
bandage
เริ่มเก็บกี่โมง
โอ้ยเดี๋ยวฉันได้สวารูโดมารอบที่ร้านแล้วเนี่ย
ไม่คนมีเวลาไง
มันล่อผีให้นะนั่นโคมผีตัวนั้นเครื่องเสร็จแล้วโว้ย ว้ายมันดักหน้าฉันมันกะฆ่าฉันในพวกนี้ไม่อยากเชื่อเลยว่าตอนนี้มันเหลือสองเครื่องแล้วยังไม่มีเสียงกรอบเกิดขึ้นทำตัวมีประโยชน์ในการล่อหน้าประตูสามคนหมายความว่าตอนนี้ฉันปั่นอยู่คนเดียวสินะ
มีผีมาหน้าประตู
แหกโค้งแหกโค้งโอ้ยแล้ว greenhouse ไฟดับด้วย กู๊บด้วยโอ้โห
ไม่ต้องห่วงตาต่อไปยังมีเสมอ
ครบสูตรเจอ greenhouse map นี้ทีไรคือทุกคนจะต้องตายเราจะมารอดูนะเพื่อเราสามารถผ่านชั้นนี้ไปได้ไหม
เครื่องที่เหลืออยู่ลิฟต์ปลอมหมดเลย
ปั่นเครื่องท้ายอยู่ไปรอหน้าประตูไป หมา มามามา
น้อยไฟก็ไม่ดับหรือเปล่า
นายกำลังมองโชคดีในโชคร้ายหรือไงแล้วฉันเห็นกิกิเดินไปด้วยนั่นน่ะทำไมเหมือนหมามาทางนี้วะ เหมือนหมาจะได้มาทางนี้แต่มีคนลากหมามานั่น
ซินเดอเรลล่าไม่นะ
ซินเดอเรลล่าเพิ่งหนีหมาต่อหน้าเราเองแล้วแป๊บเดียวเขาก็กรอบไปแล้ว
ทุกคนบาดเจ็บสาหัสมากยกเว้นกระชับปอง กรอบมาก
กรอบมากนายเราได้สวารูโดมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยรอบนี้ไม่อยากเชื่อเราจะรอดชั้นนี้ไปได้โอ้ my gosh โอ้เลอค่ามากกุ้งเผา
ทอมใหม่ยังไม่เห็นทอมเลย
ใช่
เดี๋ยวยังไม่ได้ research นะ
ทำไมฉันต้องอยากได้ Research Pebble ด้วยเนี่ย โอวีห้องไฟดับไปเลยเอมี่วีไงเอมี่ research วีสังเวยเพื่อ research แป๊บ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหมายความว่าไงว้ายเดี๋ยวทำไมมาทางนี้วาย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 บางกรอบมากหอมอร่อยในพริบตาเข้าครัวรสดีอาชีโนโมโต
ใบนี่โดนล้อมสองทาง โอ้
บางกรอบอร่อย
วิ่งไปชนผีเลยมีเสียงในหัวอยู่
กิกิไม่มีสมองเลยเว้ยกิกิจะมีเสียงในหัวได้ไงวะ
แล้วของมันออกมาจากไหนแล้วนั่น
นายกำลังจะบอกว่าของที่กิกิเก็บไว้มันอยู่ในสมองของกิกิหรือไง
ใช่ไม่ได้พูดเล่น
แล้วฉันเหลือสองหัวใจมาเราดูกันว่าเมทิจะออกให้เราไหม เออแต่เพื่อให้เพื่อนๆไม่รอนานเราจะทำการ restart เราจะทำการ restart แล้วไปเล่น route genocide
น่าเกลียด
ด้วยกุ้งหกคนนั่น genocide จริงๆเหรอ
ทักเลยงี้กุ้งหกตัว
โอ้ยผีตามหลังมาเต็มเลย
น้ำสามตัว
เว้ยเราต้องรวบรวม เอฟ ซี ให้ครบหา เอฟ ซี คนแป๊บ เอฟ ซี ควรจะมีสี่คนแล้วป่ะตอนนี้หา เอฟ ซี ก่อน
มี เอฟ ซี กวาดอยู่หน้าประตูปลอม
นี่มันเรื่องโกหกนายหลอกลวงฉันเบลนั่นไง เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวจริง
มันต้องใช่แล้วล่ะ
เอาป๊อปปี้มาเอาป๊อปปี้มา อ่า